ดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการของเราเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาท่าน มาสแกนใบหน้ากันนะครับสำหรับใครที่ สแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังแล้วไม่สำเร็จนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้สำเร็จนั่นก็คือนะครับ ใช้แอปของกรุงไทยนั่นเอง โดยวิธีการนะครับ เราจะต้องโหลดแอปของกรุงไทยมานะครับ แล้วก็สมัคร แอปของกรุงไทย นะครับ ก็เข้าไปในเป๋าตังนะครับ มันจะมีให้เลือกว่า ลงทะเบียน สแกนใบหน้าเลย หรือว่าลงทะเบียนผ่านแอปกรุงไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังมันไม่ได้ ก็ต้อง มาสแกนใบหน้าผ่านแอปกรุงไทยโดย คลิกเลือกแอปกรุงไทยนะครับ มันก็จะพาให้มาติดตั้งแอปกรุงไทย ถ้าเกิดว่าท่านที่มีติดตั้งอยู่แล้วก็ง่ายเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปกรุงไทยนะครับ มันก็จะให้ติดตั้งนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนเราต้องลงทะเบียนผ่านแอปกรุงไทย ก่อนนะครับ ก็คือนะครับพอโหลดแอปเสร็จปุ๊บเปิดแอปเข้ามานะครับ แอปกรุงไทยเขาจะให้ สแกนบัตรประชาชนนะครับ สแกนบัตรประชาชนปุ๊บนะครับ มันก็จะรันหมายเลขบัตรประชาชนให้เรานะครับ คือตรงนี้นะครับ พอดูหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็กดยืนยันนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็ให้มากรอกหมายเลขหลังบัตรนะครับ หมายเลขหลังบัตรประชาชน ตัวสำคัญจะมีตรงนี้นะครับ ก็คือ ME 0นะครับ ME แล้วก็เลข0นะครับ ไม่ใช่เลข O นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ O แล้วจะไม่สามารถทำขั้นตอนนี้ผ่านได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้มาตรวจสอบข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เรากรอกเบื้องต้นแล้วนะครับ พร้อมหมายเลขบัตรประชาชนว่าถูกต้องไหมนะครับ พอถูกต้องปุ๊บก็กดยืนยันไปครับ ทีนี้พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บก็จะมาสู่ขั้นตอนสแกนใบหน้านะครับ เท่าที่ผมตรวจสอบดูหรือว่าสัมผัสมานะครับ การสแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังผมสแกน เกือบชั่วโมงนะครับ ไม่ผ่าน เนื่องด้วยขนาดว่าผมเคยได้รับ การอนุมัติเงินผ่านแอปเป๋าตังมาแล้วนะครับ ทีนี้มาเขามาให้เงินคนละครึ่งรอบที่3เนี่ยครับ มันต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนใหม่ ก็ยังไม่ผ่านผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร ผมก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือ ยืนยันตัวตนผ่าน ธนาคารกรุงไทยนะครับ มันก็ทำได้ก็เลยนำวิธีนี้มาบอกท่าน ทั้งหลายนะครับ ก็ ให้สแกนใบหน้าตามปกตินะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ พอผ่านปุ๊บมันก็จะบอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ พอสแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ ทางแอป <laughs> โทษทีครับ แอปกรุงไทยนะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านตัวนี้จะใช้ยืนยัน ปลดล็อกตอนเข้าใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จำรหัสผ่านของเราไว้นะครับ ทีนี้ในแอปเขาจะบอกเราว่า ให้ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM นะครับ ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับ จะมีสีเทานะครับ ไม่ใช่ตู้ ATM ทั่วไปนะครับ ผมเคยไปที่ตู้ ATM ทั่วไปแล้วไม่ได้ มันจะต้องเป็นตู้พิเศษของมันนะครับ ซึ่งมันจะมีช่องให้เสียบบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้ไปตรงตู้นั้นนะครับ ก็นำบัตรประชาชนเสียบเข้าตรงช่องเสียบบัตร แล้วก็ แตะเลือกหน้าจอว่ายืนยันตัวตน ทางหน้าจอเขาจะแจ้งว่ากำลังรวบรวมข้อมูล แล้วก็ให้เราเอาบัตรประชาชนออกแค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อย หลังจากเรียบร้อยนะครับ อันนี้โทษทีพอดีข้ามขั้นตอน อันนี้เขาจะบอกว่าหลังจากเราสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ เขาจะบอกว่ายืนยันตัวตนภายในวันที่ 8 กรกฎาคม 64 รู้สึกเขาจะให้ระยะเวลาประมาณ 3 วันนะครับ หลังจากที่เราสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าตู้ ATM สำหรับการยืนยันตัวตนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้กดค้นหาจุดยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ เขาจะแสดงตำแหน่ง ตู้ ATM ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ แถว ที่ใกล้ที่สุดให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องเปิดตำแหน่งด้วยนะครับ หลังจากเราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ให้มา แตะเลือกตรงยืนยันตัวตนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปใช้ งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ยืนยันตัวตนเข้ามาในแอปพลิเคชันของกรุงไทยตอนไหนนะครับ ก็แล้วแต่มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ เว้นจากว่าเราจะไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกท่านผมก็ ทำแบบนี้สำเร็จนะครับ ก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาเผยแผ่กันนะครับ อัดคลิปมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะ เปิดใช้ ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปให้ก็ เพิ่งเห็นคลิปตัวนี้นะครับ ก็มาทำให้ ถึงจะทำช้าก็ทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันมาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม